ไปต่อเลยนะครับกับกรณีที่พิธีกรเซเลบอย่างบุ๋มปนัดดาไม่พอใจ 2 พิธีกรรุ่นพี่อย่างพจน์ อานนท์และเอิ้กพรหมพรนะฮะที่นำภาพของเธอไปวิจารณ์แบบไม่เหมาะสม ล่าสุดพจน์ อานนท์ออกมาตอบแล้วครับจะว่ายังไงไปชมกัน
รู้ตัวเองมันก็ความจริงกูอ้วนกูรู้แต่ไม่ใช่ประเด็นที่เอามาพูดจนกระทั่งกลายเป็นว่าน้องเจดไม่ผิดกูผิด
หลังพิธีกรเซเลบบุ๋มปนัดดาให้สัมภาษณ์อย่างหัวเสีย ถึงกรณีที่ 2 พิธีกรพชร์อานนท์และเอิ้กพรหมพรจากรายการหนึ่งนำภาพที่เธอนั่งบนสะพานไม้ที่กิ่วแม่ปานจังหวัดเชียงใหม่
ใช่คือไม่ควรจะใช้สื่อที่ตัวเองมีอยู่ในมือ
ไปประกอบข่าวที่นักแสดงหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ที่เจอดราม่าทำผิดกฎเนื่องจากบริเวณดังกล่าวห้ามปีนหรือว่ายืนบนราวไม้ ซึ่งกรณีดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเธอเลยสักนิด แต่กลับโดนแซวเรื่องหุ่นซะงั้น ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้พชร์ก็ออกตัวว่าไม่ได้วิจารณ์หุ่นของสาวบุ๋มแต่อย่างใดแค่พูดตามสคริปต์ก็เท่านั้นค่ะ
ไม่ได้วิจารณ์เราก็พูดตามสคริปต์ที่เขาเขียนมานะฮะแต่เราไม่ได้พูดถึงบุ๋มในทางที่ไม่ดีนะคือ เขาเขียนมาแบบนี้เราก็พูดอย่างนี้พี่ไม่ได้พูดถึงรูปร่างเขาพิธีกรคู่พี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรน่าเกลียดเขาก็แค่พูดว่าอุ้ยถ้าบุ๋มไปยืนมันจะหักหรือเปล่าอะไรแค่นั้นเขาก็แซวเล่นๆกันต้องไปดูกลับไปดูเทปก่อนที่บุ๋มจะมาด่าพี่กลับไปดูเทปก่อนแล้วค่อยมาด่าเราไม่เคยทะเลาะกับบุ๋มอยู่แล้วอ่านตามที่เขาสคริปต์เขียนให้มาแค่นั้นแหละเพราะเราถ้าไม่ทำตามสคริปต์เราก็จะโดนด่า
ส่วนกรณีนี้จะทำให้เป็นเกาเหลาชามใหญ่ของวงการหรือเปล่า คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะ